ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ พี่ๆหลายบ้านจะเห็นว่าเราลงกระบะเกียร์ออโต้ไป น้องขัดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ผิวใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบฝุ่นคราบฝนคราบการใช้งานใด ๆ ให้กวนใจเลยค่ะ ได้ผิวใสๆสวยๆเสมือนว่าคุณได้รถป้ายแดงเลยค่ะ น้องเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้นะคะ ปี 2013 เป็นรถที่ภายในสะอาดมากค่ะ แต่ว่าถึงจะสะอาดยังไงนะคะ เราก็ต้องมาเก็บล้างทำความสะอาดอยู่ดีค่ะ แล้วคันนี้ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีขยับนะคะ แล้วก็เป็นฝาแท้โรงงานค่ะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะคะ เราล้างห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเก็บล้างทำความสะอาดภายในอีกครั้งหนึ่งค่ะ มองเผินๆนะคะรถดูสะอาดมากค่ะ แต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่ทุกคนมองข้ามนะคะ เช่นในกรองแอร์พวกนี้นะคะ ตรงเกะลิ้นชักนะคะ แล้วก็บริเวณซองข้างประตูนะคะ เป็นจุดที่หลาย ๆ คนมองข้ามค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือความใส่ใจและเป็นมาตรฐานเบื้องต้นที่เราจะต้องดูแลรถให้ดีที่สุดก่อนส่งมอบถึงมือพี่ๆค่ะ ส่วนเจ้าน้องคันนี้นะคะ Toyota Vigo Champ ปี 2013 เกียร์ออโต้ค่ะ พี่ๆบ้านไหนสนใจสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ เต็นท์รถน้ำมนต์ 99